มีสองมันตัวแรกจริงๆนะ
เดี๋ยวมันก็โต
นี่ต้องต้นนี้ต้องออกต้นนี้ขวางถนนเขาต้นนี้
ให้มันเดินหลบหน่อย
นี่รถรถไปชนเขานี่เขาโทษนะเนี่ยว่าปลูกกลางถนนแหละ
ล้อมได้
ถนนมาสร้างที่หลัง
ใช่ถนน
เขาอยู่มาก่อน
เราขยับถนนเข้าไป แล้วก็เดี๋ยวไป ไอ้นี่เข้าไปก็เลยโดดตรงนี้ เนี่ยพวกนี้เราตัดตรงนี้ โดด
แก๊งสนุกสนาน
แก๊งสเตอร์ โอ้โหแก๊งใหญ่เลยเว้ย
ใครดื้อดื้อที่สุดใครดื้อที่สุดยกมือขึ้นเนี่ย
ค่ะ พี่เขียดค่ะ
กินดื้อคนเดียว
พูดเนี่ยดื้อที่สุด บุญนี่แหละ
ทำงาน
ครับพ่อครูครับ
กล้วยหนุกไหมอยู่ประถมแล้ว
อันนี้ตอนนี้เอาไปบดได้เลยตอนนี้มีเครื่องบดแล้ว
เออบดเลยเอา
ให้ให้ให้ทางครับสวนบดเขาครับ
เอา
บดอยู่
เอาเลย บดมาทำฝุ่นเลย
พี่น้ำมนต์ไม่ได้มาอันนี้พี่น้ำมนต์ไม่มาเหรอ พี่น้ำมนต์มาสายเลยมาไม่ทัน
น้ำมนต์
มีปากมีทันไหมน่ะ
เด็กผู้ชายอยู่ซ้ายเดียว
ใช่ใช่เขาบอกของลุงเน่แต่ว่าตอนนี้มันอยู่ที่ที่โน่น
ผู้ชายไปไหนหมดเลยสองคน
อ๋อไอเพื่อนยังไม่มาครับไอเพื่อนมาไม่ทันครับ
เพื่อนมาไม่ทันอ๋อ เลยหลวงพ่อวิ่งซิ่งมาก่อน
ใช่ใช่
พ่อขับรถซิ่งไหมเด็ก
แล้วก็อีกคนขาพลิกด้วยครับเขาก็เลยไม่ได้มาด้วย
ขับรถซิ่งแล้วตกไหมลูก
ๆพ่อขับรถซิ่งดี
ขับรถซิ่งไหมครับพ่อบอกครับ
สนุกดีหลวงพ่อ
นี่ฮะอยากให้หลวงปู่ถ่ายรูปกับเด็กๆด้วยครับ
ใส่แมสเด็กๆใส่แมสหน่อย
เด็กๆมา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 
เด็กๆใส่แมสหน่อยมีแมส
รูปหลวงปู่หน่อยไป
เอาลงได้หน่อยนะคะหนูอยากไป
ว่ากลุ่มเรากลุ่มปลอดภัยแล้วครับ
มีว่ามีแมสว่าใส่เลย
กลุ่มกลุ่มมหนึ่งกับเด็กพระรามเนี่ยปลอดภัยแล้ว
คนนั่งลง
นั่งลงนั่งลงฮะมามามากิมกิมกิมต้องมีรูปเธอด้วยนะโอ้โหแม่เธอเสียใจมากนะ
เอาปิด
มาลงมาเร็วมา
กินมาแล้ว
นั่งนี่ก็ได้ โอเค เอาเธอมาข้างหน้าก็ได้ลูกมาเด็กๆตัวเล็กไปอยู่ข้างหน้าป่ะ
เออเด็กๆ
ตัวโตไปอยู่ข้างหลังได้
โอเคตัวใหญ่มันอยู่ด้านนี้คนนึง
หาวนอนแล้วหาวนอนแล้ว
เอียงมาด้านนี้
มามาคิมมาโอ้เดี๋ยวต้องส่งรูปให้
ไม่เป็นไรคิมมาแล้วเอานั่งเข้าตรงนั้น
เออ
นู่นนู่นนู่นอ่ะพนมมือด้วยลูกเอาเอาเอาแมสออกก็ได้เขาจะได้รู้ว่าเราหน้ายังไงลูก
เออจริงด้วยนะหน้าเราหล่อๆ
เรา ล้วนยังเป็นเด็ก ดารุณเล็ก ไม่เดียงสา มานะเพียรฟันฝ่า เสริมสร้างอนาคตไว้ให้คงมัน ชีวิตยังเยาว์ใส ดุจดังไม้ อ่อนฉะนั้น เกลา ซ้อนปรุงแปลงปัน
เออผู้หญิงเรียบร้อยอยู่
<laughs>
ผู้ชายซิ่ง
ครับ ขอบคุณมากครับ
เออเอาต่อได้แล้ว
เอาเลยครับปีนคนละจุดเลยครับเราจะเอาไปลงครับ
โอ้ชอบมาก
เหลือนี้ คือล้วนผู้ที่จะโตต่อไป
ลิงลิง
ดีๆนะดีๆนะทำเป็นเล่นๆเดี๋ยวก็ตกลงมาแล้ว <laughs> ขี้แตกนะ
เพราะเตรียมตนไป แต่เยาให้ดี มาพร้อมกันสรรสร้าง
ไปเราเข้าตรงนี้ ไปตรงโน้นต้องไปแหวกซาแลนเขา เข้าตรงนี้ไม่ต้องแหวกซาแลน
หลวงพ่อจะซิ่งทุกครั้ง รู้เลยเด็กๆไม่งั้นไม่สนุกหลวงพ่อต้องซิ่งหน่อย
โอ้ยเด็กๆมันก็จะเล่นจับลิงอ่ะ ผู้ใหญ่ก็พูดกันเท่านั้นก็พอเด็กๆมันลิงอ่ะ จับลิงต้องต้องจับต้องต้องพูด โอ้โหนี่ตัดหญ้ามากอง โอ้นี่เอาไปผัด
ระวังต่อครับ
อะไร
หลวงปู่บอกว่าระวังต่อ
นี่เอาไปผัดโอ้โหเนี่ย
หลวงปู่เพราะท่านบอกว่าเด็กบอกว่ามีต่ออยู่ตรงนี้ไม่รู้ตรงไหน อ๋อไม่สนใจอันแตนไม่ใช่ต่ออันนี้มันแตนเด็กๆไม่ใช่ต่อ เออ ต่อนี่โห ตายเลย แตนนี่ยังไม่ตาย กล้วยหนึ่งเครือ
โอ้
โอ้มีคนอยู่
โอ้นี่นี่นี่สามารถมานั่งได้
อ่ะ
นั่นแหละที่อาม่าบอกไว้
มีมีคนอยู่
ว่าถ้าถ้ามันแฉะก็มาเอาอันนี้ไปได้
เอาเอาเอาเรือนนี้ไปเหรอ
หมายถึงเอา
ไปนอนข้างหญ้าไปดอนหญ้า
พัดอยู่ค่ะ
ไปนอนสนามหญ้าไง ถ้ามันแฉะ
อีทคืออะไรมาของใคร คือมะพร้าวเหรอ
มะพร้าว
ผ้าอะไรสารสายบัว
<laughs>
ใส่เครื่องตัดหญ้ามั้ยเนี่ย
ใช่เครื่องตัดหญ้า
ตัดได้เรียบๆนะ
เข้าเรือเลยเหรอคะ
อืม
ไหนมันตัดตรงไหนมันร่วงไหน
อ๋อเรือมันไม่ได้
สาดมาแต่ข้างบนใช่ไหม
มันอยู่แล้วไม่ได้เขาไม่ได้
สาดแน่นอนอยู่แล้วล่ะมันมิดไม่สนิทละ
เมื่อกี้เห็นช่วยเห็นช่วยช่วยคนกิ่งไม้กัน
ชวนชม
ไม่ใช่ชวนชม
สอนกันสอนกัน ผู้ใหญ่ไม่อยู่คนนี้ ผู้ใหญ่บ้าน
ว้าย ลงตกลม เออเอ็นี่ถูกฝังไปเลย แผ่นพื้นดินไปพื้นหินนี่ถูกฝังไปหมด โอ้นี่หินถูกฝังไปหมด
อืม
ถูกฝังหมดเลยหิน โอ้
จะทำอะไรเสนอหัวข้อวิจัย ลำเลียน อะไรอ่ะ ไม่ใช่องค์ประกอบในการ พัฒนา หมู่บ้านราชธานีอโศกอะไรสักอย่าง บอกไม่อยากให้หัวข้อมันยาก เดี๋ยวไม่ผ่าน เอาหัวข้อง่ายๆดีกว่า
อ่าออกก็ง่ายๆเลยยากอะไรบอกวิธีกินซาลาเปา หัวข้อง่ายๆอ่า
เพราะว่าเวลาเรามากินซาลาเปา
วิธีกินซาลาเปา
อ่าวิธีก็หัวข้อง่ายๆ
ยากนะครับ กิน
วิธีกินซาลาเปา
กินยังไงให้หายอ้วนอะไรเงี้ยติ๊กทำแล้วก็กินแล้วก็หายอ้วน
เอาอันนี้เรื่องหนึ่งอันนี้วิธีกินซาลาเปากินยังไงมันจะหายกินยังไงมันจะหมด ซาลาเปาหนึ่งถาด กินยังไงมันจะหมดอะไรเงี้ย
ยัดเข้าไปแล้วอิ่มแล้วก็ยัดเข้าไป วิธีที่หนึ่งนาทีฟ้าเสนออิ่มแล้วก็ยัดเข้าไป
ไม่เห็นยากเลยหรอก
วิธีนี้เกิดผลข้างเคียงทำให้
กินแล้วจะไม่ไม่ท้องเสียกินแล้วจะไม่จุกตายอะไรเงี้ย เห็นพวกมันแข่งการกินกันโอ้ยเจ้าพวกคุณ
นะฮะ
เจ้าพวกคุณ
จานจานกำกำยัดเข้าไปยัดเข้าไป
พวกนี้มันประสาทมันเหมือนกับเป็นอีกอย่างหนึ่ง กินได้เพราะประสาทมันไม่ค่อยจะ
พวกนั้นแข่งกินมากกินจุกินเร็ว
โอ้
เขมือบเขมือบเขมือบ
เสร็จแล้ว
พอชนะแล้วมันก็ไปจบเคาะอ้วก โอ้ไม่รู้ทำไปทำไม
เออ โอ้ยมีเนื้อมีหนังเว้ย
ค้นขึ้นมาเล็กน้อยแล้วก็ ใกล้มีความใกล้เป็นใกล้เคียงมนุษย์ขึ้นแล้ว
เป็นผู้เป็นคนขึ้นมาแล้ว
เป็นเรา
แต่งงานเข้า
เรื่องอะไรอ่ะ
สมุนไพร
อ๋อ
บ้านบ้านหมอได้ยินแต่เสียงก๊อกแก๊กก๊อก
ทำทุกวันเลย
นี่อยากได้เรือเอานี้เอาที่เรือลำม่วงอ่ะ
ก็ ไอ้คณะกรรมการเขาบอกว่ามีคนจองแล้วครับ
เขาจะจองทำอะไร
เห็นบอกว่ามีคนจองที่จะมาอยู่แล้ว
มาจองมาทำอะไร ให้มันประโยชน์ควรทำควรมาจองนอนเฉยๆมันลำในข้างในดีกว่าข้างในข้างนอกหน่อยมันจะได้รับแขกได้ ชั่ว ให้มันเหมาะสมที่ จองไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆคนเราพวกเราจองไม่ต้องจ่ายตังค์มันก็ตรงนี้
ประโยชน์ว่าแตงไทยเขามีร้านยามันน่าจะอยู่ข้างนอก
อ่า
ประโยชน์มันมากกว่า
อยู่ร้านอ่าเมือม่วงมันควรจะเป็น
ก็คิดอยู่
บอกบอกกรรมการเดี๋ยวจะไป
เหมือนกับว่า
เดี๋ยวบอกกันเดี๋ยวบอกกัน
ถ้าเกิดว่ามีคนป่วยคนอะไรมาจะได้
ใช่มันมันเหมาะสมมันเป็นลำใหญ่ด้วยลำใหญ่ด้วย
น่าจะเหมาะ
มันเหมาะกว่า
เหมาะสมกว่า
อ่าหวงก้างไปเรื่อยๆทำไม
ย้ายก็มาสองสามรอบแล้ว
แต่ยังไม่ได้คุยกัน
ใช่คุยกันให้รู้เหตุรู้ผลรู้อะไรกัน
โอ้นี่นี่
โอ้ยไปไกล ไปไกลมากโรงแรม ไม่มีเขาไม่ได้มีที่แอดมิดหรอก ยังไม่มีที่แอดมิด
ที่นอนเปียกหมดทุกวัน พอไหลลงลม
พอรู้ว่า
อ๋อเฮ้ยปานอายเนาะ
พ่อสุวรรณ
พ่อสุวรรณ
สุวรรณสุวรรณหรือเปล่า
เออปานอายเว้ย
อ้ายมั้ง อ้ายบอกโมเมนต์อ้ายบอก
อ๋อต้นตะแบกต้นนี้มาขึ้นตรงนี้แล้ว
เดี๋ยวมันงัด
ก็ดัดให้เป็นบอนไซแล้วอ้อมไปรอบ
โอ้ยมันได้เรามันบังพระรามเขาหมด เออ
ดัดเป็นบอนไซเลย
ขึ้นตรงนี้ก็บังพระรามเขาหมด เอ๊ะมันหายไปไหนหมดเนี่ยเนี่ย ไปโพเนี่ย หรือออกไปไหนกันแล้ว
ก็รื้อออกเพราะว่าเขาทำลานนั่งลานขึ้นไปไง
ว้าวเม่งเม่งแล้ว เวลาหมดแล้วโอ้กลิ่นกันเกลาเว้ย โอ้โห ดอกเต็มเลย
โอ้เยอะเลยฮะ
กันเกลา
พอลืมดูเมื่อกี้
เออดอกกันเกลากลิ่นฟึงเลย
คราวที่แล้วยัง หายโควิดแล้ว
เออ
หายโควิดแล้วรับกลิ่นได้
อ้าวมาเจอกันแล้ว
โอ้เดินห้าขาเลยนะเนี่ย ฮะ
ยายบุญลุ่ง
เดินห้าขาเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวนี้เนี่ยมันเขาจะแหม ก้าวหน้าจริง
ยางว่าเป็นเลยบ่
สมัยนี้นี่ก้าวหน้าเกิน
ยังยางว่าเป็นเลยบ่
โอ้ย
เดินได้อยู่นี่เห็นไหม
ขาบวมเลยเท้า
แต่เท้าแกเป็นรูมาตอย เป็นรูมาตอย
นั่งนั่งแต่รถไปไปมามาย่างบ่เป็นได้
ยางว่าเป็นดอก
ลืมได้
เบิ่งทาแล้วนี่ยางว่าเป็น
อ่าลืมย่างได้ไหม โอ้โหเสียงมันกังวานดีกัน vibration มันถูก
ใช้โทรศัพท์มือถือครับ
ยัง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 
เขาอัดไว้แล้วก็โทรศัพท์มือถือมาเปิด
ตีระฆังใบที่มันมีเสียง vibration ดีๆเนาะ โอ้โหดูที่นี่มันดังระฆังใบนี้นะ vibration ดีจังเลยมึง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 
มันวงวงวงไม่จบ
อ่าเอ็กโคมันโอ้โห
นี่หายไปใส่มืดแล้วนี่
อะไร
บางวงหายไปใส่มืดแล้วนี่
เออทำไมมันหายไปได้อ่ะ
มีคนไปสอยนี่ไงใบหล่นเกลื่อนเลย
โอ้ยไม่ใช่หล่นเกลือนหรอกคนปวดสอยเอามั้ง
ดีๆยอมเดินแล้วเหรอ อ๋อ
โอ้ยไม่คนนั้นอุ้มกับคนนี้อุ้มเว้ย
คนขี้เกียจเดิน
โอ้ย
ไม่ยอมเดิน
ปล่อยปล่อยไว้ปล่อยไว้
กราบหลวงปู่เลย
เอาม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 า
จากงานค่ะ
เดินเอาเดินเดินเดินมา
มา
มามามา
เดินเร็วเดิน ไม่ยอมเดิน เท้าก็ไม่เจ็บอันนี้ไม้ไม้ อ่ะ อ่ะค่ะเอาไปเอามาแล้วค่ะ
นี่กาดตกเนี่ยรู้เลยว่ากาดตกเนี่ย
ค่ะ
กาดตก กาดตก
เอออยู่ในกระเป๋า
ไม่ให้กระเป๋าใส่
กาดนะ
ทิ้ง เอาทิ้งมะพร้าวอีก
อ้าวทิ้งแล้ว
ให้เก็บให้ไม่ต้องเดี๋ยว
กาดเขาใส่กระเป๋าทีละกาดก็ให้ปิดปากปิดจมูก
อ้าวสวนมา เอานี่นี่ไว้ ขอบคุณค่ะ
มัดให้ด้วยมัดให้ด้วย
ไปสวนมาเดี๋ยวมัดเอง
สวนไหนเนี่ย
ไป ใส่หมวนเอ้ยอะไรนู่นน่ะ
โอ้นั่นนะมาจากสวนโอ้โหไปสวนมาทั้งทีได้มะพร้าวลูกเดียวเลยเหรอ
ไปพลังน่ะ ในครัวเยอะแยะพ่อท่านเพิ่งเสร็จ
เขาเอามาไม่ไหวมั้งครับ นี่ที่ใส่อยู่แล้วนี่
ท่านมีบทอวยไม่ใช่ทำอะไรอยู่ที่นี่ ทำเป็นทุกอย่างลงน้ำว่ายเองก็ได้ค่ะ
อ้าวอาทิตย์บูชาเหรอ ใส่หน้าไม่เห็นหน้า
ไม่น่าใช่
ไม่น่าใช่ ผมขาวเกินไปหน่อย
เต้ออกกำลังกายเลยครับเต้
แปดสิบแล้วนี่แปดสิบแล้วเนี่ย
ประพัดแปดสิบทำไมผมยังดำอยู่
คนใต้อะผมจะดำสองปีค่ะ
ไม่ผมยังดำอยู่ได้อ่ะ
ย้อมแปดสียังดำปีเลยค่ะท่าน
ไม่ย้อมเลยเหรอ
แปลกดีเนาะ
คนใต้อะผมจะดำ
นี่นี่พยมผมขาวหมดแล้ว
และอันเนี้ยและอันเนี้ยนางพญาผมขาวอันเนี้ย
งอกมาตั้งแต่สี่สิบแล้วค่ะ
สี่สิบก็งอก
โอ้ยดูได้ดูได้ดูดีๆมัน ดินไม่ยอมเดิน
พลังงานเกินครับ
โอ้น่ะดอกอันนั้นออกแล้วน่ะ
อะไร
ติ้ว ดอกสเม็ก
ขาวๆเหรอครับ
ดอกของเม็กดอกของเม็ก
ดอกขาว
เดี๋ยวมัน
ต้นใหญ่สเม็ก ปีนขึ้นไปเก็บยอดไม่ไหวหรอก
นี่ครับ
นั่นแหละฮะขาวๆนั่นแหละ
ขอดแม็กเหรอ
สเม็ก
ดอกมัน
สเม็ก มันเก็บกินไม่ได้แล้วในยอดมันอยู่สูง เก็บกินได้แต่เตี้ย
ตัวเปียกหมดเลย
ไปสวนไปฝรั่ง
คงได้ หนึ่งจุดเจ็ด กิโลอยู่เลย ถึงสองโล
เอาก็เดินกลับดิเดินกลับก็ได้สามกิโลแล้ว
เดินนี่ง่ายข้ามสะพานเนี่ยไปเดินอ้อมทางโน้น
แต่เราเคยแต่มาทางโน้น
อืม
เคยเดินย้อนเลย
นี่ไงลงสะพานที่ครัวนี่ก็ได้ เดินลงสะพานครัวนี่ก็ข้ามไปโน่น
ไม่ได้สองโล
อ่ะมันไม่ได้สองโล นั่นแหละยังไม่ได้สองโลเดินอีก พอดีนี่แหละสองโลเดินตรงนี้ข้ามสะพานไปฝั่งโน้นอ้อมมา
เยี่ยเปล่าของแพงอ่ะ
จี พี เอส มันอยู่
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
โอ้กระติบลูกทรงแปลกดี
พากระติก
จะลงทางนี้เหรอคะ ขอขึ้นก่อนค่ะ
ลงไปตันไว้ลงไปตันไว้เออลงไปตันไว้ลงไปตันไว้
ระวังลื่นมาก
ลื่นดีสิเร็ว ถึงเร็วลื่นลงไปเลยถึงเร็ว ลื่นๆนี่เดินไปเดินไปถึงเร็ว ถึงแล้ว คนมัวแต่เดินอยู่ไม่ถึงพอลื่นปึ๊ดถึงได้
นะไอ้วัวมาโรงเรียนแล้วเหรอ เดินเดิน
<coughs>
โอ้ยทำไมตรง เด็กหญิงบัวเพิ่งมาเรียน
โอ้โหนักเรียน โรงเรียนแล้วนักเรียนโรงเรียน โอ้เอ้า
มันโตก็ใช้ไม่ได้แล้ว ให้น้องต่อ
เออเลยเธอเลยสองโลดีแล้ว
ไม่ได้กินอะไรครับ
<laughs>
โอ้นี่มีมะพร้าวเหมือนยายพัดเลย
มันมี ฝนมาแล้วแตงโมเศร้าเลย
อ้าว เจอกันเนี่ยเรานึกว่าเอ๊ะทำไมเหมือนรถยายพัดเมื่อกี้เลย
มาฝั่งนี้
เอาหัวฟรี
แม่ครัวก็อย่างนี้
<laughs> ฝนมาฝนมาก็แตงโมนี่น่าเศร้าเลย
อ๋อข้ามสะพานนี้ได้
ผ่าน ข้ามไปข้ามมาอีกแล้ว
แม่ขี้เกียจจริงๆเลยไปแค่นั้นก็ไม่ได้ไง
อ้าวแหมสำรวจสะพาน
<laughs>
หนึ่งจุดเก้าแล้ว
ว่าไง วันนี้จะพูดแข่งกับเอี่ยมกันไหม
เอาเลยเอาเลยเราเอาไล่ทันพ่อเอา นี่
กลัวฟ้าฟ้าร้องเวลาฟ้าร้องอย่าวิ่งหนี ฟ้าร้อง เวลาเล่นไอ้ ของเล่นน่ะ เจ้าภูมิมันจะชอบเล่นไอ้ตัวเลโก้ที่มันต่อแบบไร้ระเบียบ เจ้าบัวมันจะเล่นไอ้จิ๊กซอว์ที่มันต้องต่อให้มันเป๊ะ ต่างกันเลยเล่นอยู่นั่นเลยนะไม่ยอมเปลี่ยนอันเลย
เรียกว่าทัศนคติคนละอย่าง
อย่าง บัวเป็นเด็กมีระเบียบ
เก้าโมงเช้าแล้ว
กิโล ตรงนี้ไหมคะ
เอา
ไปโน่นไปโน่น
เอาเถอะตรงนี้แหละ สองโลแล้ว
โอ้โห
โอ้ย
นิดแล้ว
สองโลห้า
ถึงมันอ่อนแล้วนะ
สองโลห้าแล้ว
ถึงล็อก
เก้านาที
ถึงล็อกโล
สองโลห้าแล้ว สองโลห้าสามโลสิบ
บอกอะไร อ๋อแล้วแต่ระยะก้าวไปก้าวช้ามั้ง ตรงไหนก้าวช้า
เป็นไงทักบุญลุกขึ้นได้ยัง อ่ะ ลุกขึ้นได้ยังทักบุญ
เดี๋ยวก็วิ่งได้ เดี๋ยวก็วิ่งได้เดี๋ยวก็วิ่งได้
วิ่งที่ไหนขับแต่รถ ถึงว่าลุกขึ้นมาได้ก็ไม่วิ่งรอขับแต่รถ ถึงลดน้ำหนักไม่ได้
ทำไม่ได้นะหลวงพ่อนะกลับมาไม่ถูกนะหลวงพ่อ
เก่ง
น้องคูณ
น้องคูณ
อนุรักษ์ไว้นะ
ถนอมคูณเนี่ยเป็นพระอรหันต์ที่มีสติ แม้แต่ตายก็ เออจะจบยังไง ลงยังไง มีสติแม้กระทั่งวินาทีจะตายสุดท้าย ถามยัง ปกติเลยเสียงไม่ได้ผิดปกติเลย
พระอรหันต์ถามยาลดความดันทีละเจ็ดเมตร
เออเอาสังขารไปพูดอะไรเดี๋ยว สังขารมันก็สังขาร
พูดเลย
เออ สติดีมากเลย
ก็เหมือนหมอเหมือนกันบอกว่าเหมือนข้าวแตก
เออ
นี่ไม่มีใครสนใจเลยเนี่ย
มีสี่ดอกเอง
สี่ดอกก็
ห้าดอก
สี่ดอกก็ยิง
เก็บไปรอบหนึ่งแล้วนะ
แต่ว่าที่ผ่านมาก็คือ
นี่มันเดินลัดมาปกติเราเดินอ้อม
นับได้สอง
<laughs>
เฮ้ย โวยวายอะไร โวยวายอะไร โวยโวยโวยอย่าโวยสิเว้ย อย่าโวยสิเว้ย เฮ้ยอย่าโวยสิเว้ย เฮ้ย
ว่าคอสไปเลย
เฮ้ย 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 เฮ้ย
ตรงนี้ใช่ไหมฮะ
เฮ้ยเฮ้ย เอาไข ไขผักตู
สองกิโล
สองกิโลห้า
ถึงไหม หนึ่งสองกิโลหนึ่งร้อยเมตร ไป เราจะดู
อะไร
รออยู่แล้ว
อ๋อ นอนรอ
ไม่ เอาพระพระพุทธรูป
ใช่ใช่ น่าจะไม่ใช่เรซิน น่าจะเป็นปูน
ส่องเข้าไปเดี๋ยวส่องไปเห็นเนื้อทองอยู่ข้างใน เนื้อทองอยู่ข้างใน ซื้ออะไร ไหน ไหน นี่เหรอ
อ๋อ เจ้าแก่นมาแล้วสิงั้นเนี่ย
เมื่อคืน
ห้าร้อยห้าร้อย
นี่ไง
คือเจ้าแก่นมา
มาคุณนิ่มเพนเพียรธรรม กันแกน
ตะลุยไฟตะลุยไฟ
กันแกนเขาฝาก
ตะลุยไฟตะไลเพลิง
ห้าร้อยห้าร้อยแรก ถ้าหมดแล้ว ส่งข่าวไปได้อีกนะคะ